เพื่อนๆรู้จักวากาชิกันไหมคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเคยได้ยิน เจ้าวากาชิค่ะ คือขนมหวานญี่ปุ่นดั้งเดิมที่ผสมผสานกับศิลปะของญี่ปุ่น ซึ่งนิยมกินคู่กับชา เช่นโมจิและดังโงะค่ะ แต่เมื่อวัฒนธรรมทางตะวันตกเริ่มเข้ามามีอิทธิพลมากขึ้นในญี่ปุ่น เลยทำให้ขนมญี่ปุ่นได้ผสมผสานความเป็นสากลมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นโรลเค้กชูครีม ซึ่งขนมในสไตล์นี้มีชื่อเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าโยกาชินั่นเอง และวันนี้ค่ะเราก็จะมาทำขนมโรลเค้กแต่ไม่ใช่โรลเค้กธรรมดา แต่เป็นโรลเค้กลายการ์ตูนค่ะ ที่กำลังฮิตอินเทรนด์อยู่ตอนนี้ ซึ่งโรลเค้กนี้นะคะ ยังสามารถให้เป็นของขวัญในช่วงปีใหม่ได้ด้วยล่ะค่ะ ค่ะและที่อยู่ข้างๆเนสนะคะ ก็คือเชฟดิมค่ะเชฟทำขนมหวานนะคะ
ค่ะ
ที่มีหนังสือการทำขนมเนี่ยเป็นของตัวเองด้วยค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะ วันนี้ค่ะ เชฟจะมาสอนเนสทำขนมด้วยนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชฟค่ะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำขนมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบ
แล้วนี่เรียนมาโดยตรงหรือว่าไปแอบเรียนอีกทีหนึ่ง
ก็คือจริงจบปริญญาตรีที่ญี่ปุ่นก่อนด้านบริหารธุรกิจแล้วก็แบบเอ้ยชอบกินขนมญี่ปุ่นนะขนมญี่ปุ่นอร่อยดีก็เลยไปเรียนต่อ
การเรียนที่ ญี่ปุ่นกับที่ไทยเนี่ยมันแตกต่างไงคะการเรียนทำขนม
ที่ญี่ปุ่นเขาเข้มงวดค่ะครูเขาจะดุมากอย่างตอนแรกก็คือเรียนทำขนมนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ให้ทำขนมทันทีเขาก็จะให้เราเรียนแบบลับมีด
อื ม ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ถามเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะคะเนี่ยแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่มีใครรู้ว่าการเรียนทำขนมเนี่ยต้องเรียนรับมีดด้วย
ใช่นอกจากรับมีดคือเพราะว่าการเป็นเชฟหรือเป็นคนทำขนมหรือเป็นเชฟอาหารคาวเนี่ยก็ต้องใช้มีดเป็นส่วนประกอบสำคัญเช่นอย่างตัดพวกก้อนเค้กต่างๆใช่หรือผลไม้สดจะต้องใช้มีดที่คมอะค่ะมันถึงจะได้ชิ้นที่สวยงาม
เพราะอะไรอะคะ อืม ค่ะ อ๋อตัดเค้กใช่ไหมคะ อืม ต้องเห็นว่ามีร้านขนมเป็นของตัวเองใช่ไหมคะชื่อว่าร้านเดซโต
ใช่ค่ะ โรคาเฟ่ใช่ค่ะ
โรคาเฟ่ เดซโตเดซโตได้นะพอได้นะคะแล้วคำว่าเดซโตมันมีความหมายว่าอะไรอะคะ
ได้ได้ได้ มันมาจากคำว่า dessert จากภาษาอังกฤษที่แปลว่าขนมของหวานเนี่ยค่ะแต่คนญี่ปุ่นอ่านอาจจะเดซาโตะอย่างงี้
Dessert เดซาโตเดซาโตอ๋อแล้วนี้คือเปิดมานานยังคะ
ใช่ ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีนึงอย่างที่บอกว่าเชฟเนี่ยจะมาสาธิตการทำโรลเค้กแฟนซีแล้ววันนี้ขอเป็นลูกมือช่วยเชฟด้วยนะคะ
แน่นอน
โอเคค่ะจะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะพี่เชฟก็พร้อมแล้วค่ะที่จะโชว์ลวดลายนะคะการทำโรลเค้กแฟนซีหรือภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโรลเกกิ สำเนียงได้ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ
แล้ววันนี้มีสีสันขนาดนี้ลายที่จะเอามาทำคืออะไรคะ
ต้องไม่บอกต้องแอบให้ดู
จริงเหรอคะว้าวยังเซอร์ไพรส์ วันนี้ก็จะเริ่ม
ตีไข่แดงก่อน
ตีไข่ ถ้าบ้านใครไม่มีก็ใช้ช้อนตีได้ใช่ไหมคะ
ต้องให้เนทลองทำดู
หรือมันอ๋อ โอเค
ใส่ไข่น้ำตาลลงไปนะคะ
โอเคค่ะใส่
ต่อไปใส่น้ำมันนะ
นี่ปิ้วๆจวก
แค่ให้มันเข้ากัน
อ๋อให้มันเข้ากัน
นมอุ่นนะคะ
นมอุ่นค่ะ
ขอใส่ตีต่อได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ นี่แป้งข้าวโพดนะคะเราใส่นิดเดียว เชฟค่ะโรลเค้กแฟนซีเนี่ยค่ะมีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่นจริงๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ จริงๆค่ะคือจริงๆญี่ปุ่นเป็นประเทศที่กินโรเค้กเยอะอยู่แล้วพอสมัยหลังๆก็มีแม่บ้านคนหนึ่งเขาว่างๆเนาะเขาก็ลองแบบเอาเนื้อเค้กมาผสมสีแล้ววาดเป็นลายต่างๆเพื่อเป็นของขวัญให้
ค่ะ อ๋อก็คือเกิดจากแม่บ้านคนหนึ่ง
ใช่
อาริกาโต ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว
อันนี้ก็ตบแม่บ้านใช่ไหม
เชี่ยวชาญมากได้เลยค่ะ
ให้เนท ทีละหนึ่งช้อนนะคะ
สีละ1ช้อนนะคะ
ข้างละหนึ่งช้อนนะ
1ช้อน แล้วก็จะใส่สี
ประมาณนี้นะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำสีเสร็จแล้วที่จะมาวาดลวดลายนะคะ
วาดลายใช่
แล้วเมื่อกี้ค่ะที่บอกว่าเซอร์ไพรส์นั่นก็คือลูกคิตตี้จัง
เหมาะกับเนทมั้ย
เฮ้ยจริงๆเนี่ยบอกไม่ใช่คนแบ๊วขนาดนี้นะแต่เพื่อวันนี้มาทำโรลเค้กแฟนซีนี่ก็เลยต้องแบบแบ๊วตามเพราะเขาว่ามาจากญี่ปุ่นไง
โอเคโอเค
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่คนที่อบอีก30วิแล้วค่อยมาใส่สีนะคะอันนี้คือการตัดเส้น
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะบอกว่าเนททำไม่ได้จริงๆค่ะเนทเป็นคนที่แบบว่าจิตใจงามมากขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนอะไรนะคะ
สีครีมค่ะ
นี่ค่ะ แม่สอนว่าห้ามตีใครโดยที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรค่ะ
โอเค
ต้องให้พี่เชฟจัดการเลยค่ะการตีครีม
ได้ค่ะ
เนี่ยจะคอยดูอยู่ห่างๆจัดการเลยค่ะ
เจ็บไหม
และนี่นะคะก็คือโรลเค้กค่ะที่ทำเสร็จเรียบร้อยในวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะพี่เชฟดีมากๆเลยนะคะวันนี้ที่มาแชร์ขั้นตอนการทำโรลเค้กอย่างนี้ให้เราได้ดูกันนะคะแล้วสำหรับใครที่แบบว่าสนใจเกี่ยวกับโรลเค้กแล้วก็ขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ค่ะสามารถติดตามทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ขอบคุณค่ะ เฟซบุ๊กร้านนะคะชื่อว่า Dezato Roll cafe ค่ะ ก็คือ DEZATO เนาะแล้วก็ Roll ROLLCAFE Roll cafe ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็มีหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปัจจุบันมีหนังสือ2เล่มค่ะ
นี่เป็นหนังสือของ
นี่ เบเกอรี่ญี่ปุ่นทั้งคู่เลย
โอเค โยกาชิ
นี่โยกาชิแล้วก็เดซาโตะ
เดซโตะ
ใช่ค่ะแต่โยกาชินี่จะมีร้านเค้กในญี่ปุ่นแนะนำด้วยว่าไปกินร้านไหนดีร้านไหนดัง
ต้องออกเสียงอย่างนี้ อ๋อเหรอคะ
ใช่เพิ่งออกปีนี้
ถ้าใครที่ไปญี่ปุ่นก็ถือหนังสือเล่มนี้ไป
โยกาชิใช่
ไปตามหาของกินอร่อยๆได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ และน่าจะเป็นหนึ่งไอเดียดีๆนะคะสำหรับเทศกาลที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ